โอเคฮะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้เรามาอยู่กับ Defender ที่มีชื่อว่า Oryx ใช่ Oryx โดย loadout ของเขานะจะมีเอ่อเป็นปืน เอ็ม พี ห้า นะครับผมปืน reuse ทางนั้นเลย สเปซสิบสองที่เป็น shotgun มีปืน Bailiff Bailiff สี่หนึ่งศูนย์ ที่เป็นปืนลูกโม่ที่เป็นค่อนข้างจะเป็นเหมือน shotgun นะแล้วก็มี ยู เอส พี สี่สิบ ครับผม ส่วน gadget ก็จะมี Barbed Wire กับ Bulletproof Camera นะครับผม ก็พลังของเขาก็คือ Lema Dash นะฮะก็คือการ Dash สามครั้งนะครับผม โดยแต่ละครั้งจะมีชาร์จเนาะ ก็สามารถทำลายกำแพงได้ แล้วก็ dash ผลักคนล้มได้นะครับผม แล้วก็ dash วิ่งปกติก็ได้นะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันไปเราไปดูในเกมกันเลย ผมไม่ได้ต้องการมาตรงนี้เลยนะที่จริง ไม่โดน
Op four, last operator standing.
บ้าเอ้ย เกือบตายแล้วกูเฮ้ยปะโถเอ้ยเกือบละเรียบร้อย Barricade this way bro
Op four drone has found the biohazard container.
เจอตัวละรอมันออกมาก่อนเจอตัวละอืมเอ้า
Op
สวย
four.
พุ่งมาเจอพอดีไอ้เหี้ยเป็น kill cam ที่โง่ที่สุดเท่าที่กูเคยเจอปะอ่ะอ้าว
อ่าปลามันมาแล้ว
ฮ่า
เหลาเหลาเหลาช่อง
ทำไมเร็ว
กูแปะว่ากูแปะไว้ตรงไหนวะ
ในห้อง ในไซต์มันวิ่งเข้ามาเลยเมื่อกี้
โดรนอยู่ตรงไหนดีกว่าทำไมกูโดน spot เนี่ย
ใช่มันอยู่ตรงไหนวะ
ที่ที่ที่ตรงที่มึง
นี่ไงได้เห็นแล้วเห็นแล้วตาย
นายซื้อ
Securing the
วิ่งอ้อมโลกครับ ไม่ God damn it ทำไมเกิดเรื่องแบบนี้ ไปแล้ว
ไอชิบหายแล้ว
คนโดนยิงแล้วน็อกนะผมอาจจะได้มันได้แต้มมาวะ
อะไรนะ
ถ้าเกิดเพื่อนน็อกเพื่อนน็อก
ไม่ได้ไม่ได้แค่ตอนเก็บมั้ง
อะไร
โอ้โอ้ไม่ตายสักทีวะ
สวย
โอ้ยยิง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 โอ้โหเกือบละ
สวย
เฮ้ยตรงไปตรงไปตรงไปอยู่ไหนอยู่ไหนไหน
ดูดิที่เดิม
โอ้ย
รูเดิมรูเดิมรูเดิม
เมฟไม่ใช่เหรอ
แดดว่าวแดดว่าวแดดออก
อยู่ไหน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 
รูเดิมที่พี่ยิงเมื่อกี้
อุ้ย
พี่ยังได้ เอ็ม วี พี อยู่ ต้องแอสนะ
เห็นตัวหนึ่งอะ
นั่นแหละ อ๋อไม่ใช่นะโซเฟีย
ล้ม ลุกเองได้ก็ไม่
มันระวังมันจะเข้าห้อง
แดชหนีแล้วจังหวะนี้
แอสมาเธอไหม
เว้ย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 
โอเค bomb drop bomb drop ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย อะไรได้
เว้ย
โอเค โอเค
เออ
bro
เอ้า
ไอ้เหี้ยหาทางหาทางลงไม่ได้ ทีนี้
ทำไม ทำไมมึงไปกับกู
มีคิดว่า
เบลอเบลอ ว้าวว้าวเฮ้ยเฮ้ยเกือบไม่รอด
ได้ด้วยวะ
จริง
ได้ด้วยวะ
เกือบไม่รอด โอ้ยเฮ้ยจะตานอยู่นั่นน่ะอยู่ในรูตรงนู้นน่ะเพื่อน ไอ้บาสไอ้บาสไอ้บาสอยู่ในรู
เฮ้ยมึงเห็นนี่เปล่ามึงเห็นนี่ป่ะเนี่ยมึงเห็นนี่เปล่า
เออ thank you เพื่อน
พีทไม่ไม่ไม่
สองคนมันรถเลย
พีทนั่ง
เพื่อน
เข้ามาแล้วเหรอ
มา
ไปแล้วจ้า
ไปเลยมือซ้ายของฉัน
คืบแดชสอง ล้ม อยู่แถวเนี้ย
มันเข้ามันจะเข้ามาแล้ว
จะเข้าเดี๋ยวเดี๋ยวคงจะเข้ามาแล้วมาแล้วมา
อยู่ไปแล้ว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 
จ๋อ
ล้ม
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ตรงไหนวะ
Two in bakery, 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 go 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 go.
เออโอเคกูอยู่
เรียบร้อย
สวย
ไป
มันมาแล้วพีท
โอ้มาแล้วด้านนู้นด้านนู้น
ด้านกูมา
มีเพื่อนยิงอยู่
เฮ้ยสเลดมาสเลดมาข้างนี้
เรียบร้อย